กระทรวงการคลังลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบกว่า ยี่สิบ วันไม่เคลื่อนไหว กระทรวงการคลังนะครับ แจ้งปัญหาการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน อยู่ระหว่างการตรวจสอบไม่เคลื่อนไหวมาตั้งแต่ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้ว ระบุใช้เวลาในการคัดกรองแต่ละคนไม่เท่ากัน จากกรณีที่รัฐบาลนะครับเปิดมาตรการการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการการเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ซึ่งระบบเตรียมปิดให้ลงทะเบียนเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ ทั้งนี้ใน Facebook นะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ออกมาตอบข้อสงสัยของประชาชนที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนา หกสาม แล้วไม่มีความเคลื่อนไหวอีกเลย และเมื่อโทรสอบถามเจ้าหน้าที่กรุงไทยแล้ว และบอกว่าอยู่ในช่วงของการคัดกรองของรัฐ โดยกระทรวงการคลังชี้แจงว่า กระทรวงการคลังได้เร่งกระบวนการตรวจสอบและคัดกรอง ผู้ลงทะเบียนตลอดเวลาโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคน การตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนแต่ละรายใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลการประกอบอาชีพที่ผู้ลงทะเบียนได้ระบุไว้ รวมทั้งจะต้องนำไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถระบุตัวผู้ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง อย่างไรก็ดี ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ไปยังโทรศัพท์มือถือและอีเมลที่ท่านลงทะเบียนโดยเร็วที่สุด หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และการดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองผู้ลงทะเบียนจะดำเนินการโดยระบบ ส่วนการทบทวนสิทธิ์ให้แก่ผู้ไม่ได้รับสิทธิ์และประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์จะมีกลไกในการดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อยืนยันตัวตนและความเดือดร้อนของผู้ได้รับผู้ลงทะเบียน เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้สิทธิ์รับเงินเยียวยา ซึ่งการดำเนินการทั้งสองส่วนมีการดำเนินการที่แตกต่างกัน คนละขั้นตอนกัน และคนละกลุ่มบุคคลกัน ดังนั้นจึงสามารถดำเนินการทบทวนสิทธิ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ดำเนินการตรวจสอบและคัดกรองเสร็จสิ้นก่อนแต่อย่างใด นอกจากนี้การโอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านสิทธิ์ กระทรวงการคลังได้โอนครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม ซึ่งใช้เวลาเพียง เจ็ด วันทำการ หลังเปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสาม และการโอน เงินช่วยเหลือเยียวยา ดำเนินการต่อเนื่องทุกวันตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม รวมแล้ว สามจุดสอง ล้านคนแล้ว จำนวน หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทแล้วนะครับ ส่วนที่ถามว่ากรณีที่รับ แจ้งว่าดำเนินการเพิ่มเติมข้อมูลในระบบ และเมื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว ระบบ ยังคงสถานะให้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเดิม จะต้องทำอย่างไร กระทรวงการคลังชี้แจงว่าโดยปกติแล้วระบบจะมีการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน ทุกสิ้นวันนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านนำส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้อีกครั้งในวันถัดไปผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หรือธนาคารกรุงไทยโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่คนที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท และได้รับ เงินผ่านบัญชีแล้ว แต่มีความประสงค์จะขอคืนเงินเยียวยา กระทรวงการคลังชี้แจงอยู่ว่าอยู่ระหว่างการกำหนดแนวทางซึ่ง จะประกาศให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
ประธานาธิบดีทรัมป์แจกเงินคนอเมริกัน หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย เหรียญ ตกงานรับเพิ่มอีก หกร้อย เหรียญต่อสัปดาห์ ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ ประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้รับการแจกเงินนะครับอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็นบุคคลที่เข้าข่ายได้รับเงินดังนี้ หนึ่ง โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ทุกคน หนึ่งพันสองร้อย เหรียญสหรัฐ สำหรับคนโสดและมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ ส่วนคนที่ มีครอบครัวถ้ารายได้ทั้งปีน้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ทุกครอบครัวจะได้ สองพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐ เด็กและเยาวชนได้รับเงินคนละ ห้าร้อย เหรียญสหรัฐ ได้รับโอนครั้งเดียวตั้งแต่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา สอง ผู้ที่ตกงานขณะนี้มีประมาณ สิบห้า ล้านคน จะได้รับเงินสูงสุด หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ คาดว่าจะได้รับประมาณระยะเวลา สิบหก สัปดาห์ ซึ่งเป็นเงินส่วนที่เพิ่มจากเงินที่ได้จากการตกงาน เช่น พนักงานเสิร์ฟที่ตกงาน เพราะร้านถูกสั่งปิดได้รับเงินตกงาน สี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ และในสัปดาห์นั้นจะได้รับเงินเพิ่มอีก หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ กลุ่มที่สาม กลุ่มธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบ รัฐบาลรับผิดชอบการจ่ายเงินค่าจ้างให้พนักงานรายละ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้นะครับ นายโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยนะครับถึงแผน สาม ระยะ ซึ่งเป็นการเปิดทางให้กับ ห้าสิบ รัฐทั่วประเทศ ผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์ และเข้าสู่ภาวะฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยระบุว่ารัฐที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ สามารถปฏิบัติตามได้ทันที ระยะแรกนะครับ ประชาชนต้องงดรวมกลุ่มเกิน สิบ คน หลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็น และส่งเสริมการทำงานที่บ้าน ส่วนสถานที่สาธารณะนะครับ เช่นโรงภาพยนตร์ ร้านอาหาร สนามกีฬา และศาสนสถานเปิดได้ภายใต้การเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเข้มงวดนะครับ ขณะที่โรงพยาบาลที่รักษาผู้ป่วยโควิดนะครับ เริ่มผ่าตัดแก่ผู้ป่วยฉุกเฉินได้ ระยะที่สองนะครับ เมื่อไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อให้เดินทางโดยไม่จำเป็นไปได้ แต่ยังงดหลีกเลี่ยงนะครับ การรวมกลุ่มเกิน ห้าสิบ คน อนุญาตเปิดโรงเรียนนะครับ ค่ายเยาวชน และสถานบันเทิง รวมถึงให้โรงพยาบาลผ่าตัดผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง ระยะที่สามนะครับ คือใกล้เข้าสู่ภาวะปกติ แต่ประชาชนต้องมีมาตรฐานสุขอนามัยสูงขึ้น และยังใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไป เพื่อลดโอกาสติดเชื้อจากผู้ป่วยไม่แสดงอาการ โดยแผนสามระยะต่อเนื่องจากแผนการแจกเงินคนอเมริกันนะครับ ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า คนละ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ หรือราว สามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับผู้มีรายได้ไม่ถึงปีละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐนะครับ หรือ สองล้านสี่แสนบาทต่อปีครับ
จาตุรนต์ลั่นรัฐบาลต้องจ่ายเงินเยียวยา ยี่สิบเจ็ด ล้านคนทันที ประชาชนไม่มีกินชักช้าไม่ได้ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา นายจาตุรนต์ ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการแจกเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ว่า ห้าพัน บาท ต้องจ่ายทันที จากภาพความเดือดร้อนของผู้ที่มาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังก็ดี เสียงสะท้อนผ่านสื่อต่างๆก็ดี ภาพคนไปจำนำของกันมากผิดปกติก็ดี รัฐบาลควรรู้แล้วว่าประชาชนทั่วประเทศกำลังเดือดร้อนแสนสาหัส ภาพสะท้อนเหล่านั้นเป็นเพียงตัวอย่างของคนอีกเป็นสิบสิบล้านที่กำลังเดือดร้อนมากขึ้นทุกวัน รัฐบาลจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ ผมยังยืนยันข้อเสนอเดิมคือต้องจ่าย ห้าพัน บาท ให้คนทั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนไปก่อน แล้วค่อยเคลียร์กันทีหลัง จะปล่อยให้คนเป็นสิบสิบล้านไม่มีจะกินกันไปอย่างนี้ไม่ได้ กว่าจะพิจารณาจนครบทั้ง ยี่สิบเจ็ด ล้านคนที่สมัคร จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ กว่าจะอุทธรณ์และพิจารณาเสร็จ จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ คนที่ต้องหยุดงานเขาหยุดมาเกือบเดือนแล้ว และไม่มีเงินใช้เลยทำไม รัฐบาลยังไม่เข้าใจว่าทำชักช้าแบบนี้ไม่ได้ นอกจากนี้รัฐบาลควรจะชี้แจงให้ชัดเจนว่าคนที่มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจะได้เงิน ห้าพัน บาทในอีกกี่วันหรือกี่เดือน ผู้ที่เดือดร้อนแต่ไม่เข้าหลักเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือในช่องทางใด เมื่อใด อยากเสนอให้พลเอกประยุทธ์และหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย หาเวลาไปฟังความเดือดร้อนของประชาชนดูบ้าง บางทีท่านทั้งอาจจะคิดอะไรได้ดีขึ้น ล่าสุดไม่รู้นายกพูดไปได้ยังไงว่ามีเงินใช้เยียวยาแค่ ห้าหมื่น ล้านบาท และแค่เดือนเดียว เดือนเดียวคนเดือดร้อนมีตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนเป็นอย่างน้อย ทำไมไม่อ่านรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ กันบ้าง